หนูไม่เจอพี่ดิวตั้งแต่เล่น
นานอะนานนาน
ไม่ล่าสุดเจอนี่เจอจริง
อ่ะมา
เมืองไทยตั้งแต่โควิดมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วครับ
พร้อมนะคะสามสองหนึ่งอ่ะพี่ดิวค่ะหายหน้าหายตาไปนานมาก
ไปค่ะ
ครับผม
ค่ะช่วงที่ผ่านมาไปทำอะไรอยู่บ้างคะพี่
ก็ก็ก็แก๊กแก๊กไปเรื่อยครับ ไม่ได้
ก็ก็แก๊ก
<laughs> ขุดดินคุยเขี่ยหาเศษอาหารไม่ใช่ แล้ว ก็ ในวงการบันเทิงปกติช่วงหลังผมก็เล่นละครซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วหลังจาก ที่ รูปแบบโครงสร้างของธุรกิจมันเปลี่ยนไปละครมันก็ ทำน้อยลง
อืม
แต่ว่าช่องมีมากขึ้น
ค่ะ
เราก็ได้ไปเล่นช่องอื่น ได้ไปเล่น พี พี ที วี ได้ไปเล่นที่ True
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็
ประมาณกี่
ครับครับผม
ประมาณกี่ปีครับ
หลังจากโควิด Voice ผมจำไม่ได้แล้วอะก็คือ Voice อะเป็นอันสุดท้าย
อ๋อ
ใช่ครับ แต่เรื่องเนี้ยถ่ายเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ่า
แต่มันก็มีตัวแปรอะไรหลาย ๆ อย่างในการกระบวนการทำงานของพี่จิ๊บเขาต่อของผู้กำกับต่อที่มันเลยเถิดมาถึงตอนนี้
เออ
ครับผม
แต่ว่าก็คือยังรับมาเรื่อยๆแต่ว่ามันแค่อาจจะไปอยู่แพลตฟอร์มอื่นไปอยู่ช่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ดิวเนาะ
ที่ผ่านมาใช่ครับ แล้วก็รูปแบบของงานช่วงหลังผมก็เห็นว่า ถ้าเขาเริ่มไปดูใน
แพลตฟอร์มในมือถือ
อ่าใช่ โครงสร้างของ production มันก็จะเปลี่ยนไป
อ่ะ
ซึ่งมันก็ต้องให้เวลาปรับตัวกันนิดนึง
เออ แสดงว่า
<laughs> ใช่ใช่
แสดงว่าพี่ดิวขนาดพี่ดิวเองก็ยังต้องมีการปรับตัวกับรูปแบบงานที่เรียก
ปรับตัว
ก็ตัวเราเองเราก็ยังถ้าเราไม่ได้ดูแบบ Netflix ดู Prime ดูอะไรเงี้ย เราก็ดู TikTok
อ่า
ไอจี
เออ
เราก็ดูอะไรพวกเนี้ย
มีเล่นบ้างไหมพี่แอนดริวเพราะว่าจริงๆพี่แอนดริวก็ไม่ค่อยอัพโซเชียลเยอะเท่าไหร่
มีเล่นมีเล่น
มีเล่นบ้าง
บางทีในเล่นใน TikTok นี่ เจอ
TikTok จะเยอะสุดใช่ไหม
ฟิลเตอร์อะไรที่มันแบบตลกเราก็อยากเล่นอ่ะ
เออ
อย่างล่าสุดนั่นแหละ
ไอ้ไอ้ล่าสุดที่เป็นแบบ เอไอที่เป็น
สาวๆมาหอม
เอ ไอ
สาวๆมาก่อน
สาวๆมาหอมแก้ม
เออ
เออ
ผมเห็น พี่ๆที่เขาเล่นอยู่หลายๆคนเขาขับรถบรรทุกแล้วเขาก็ถ่ายตัวเอง
อ่ะ
เออ
โอ้โห ไม่เล่นไม่ได้แล้ว
<laughs> โดนเส้นเหรอฮะ
<laughs> ผมว่ามันขำดีครับขำดีครับ
อ่า
เออ
อย่างการเปลี่ยนแปลงมันส่งผลกระทบยังไงกับพี่แอนดริวบ้างตอนนี้จากสิ่งที่เราเจอมา ช่วงระหว่าง
จากจากที่เมื่อก่อนเนี่ย รายได้หลักของสถานีโทรทัศน์ก็คือโฆษณา
ค่ะ
แต่รูปแบบของการโฆษณาก็เปลี่ยนไปจาก โทรทัศน์ทีวีธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วก็มาเป็นโทรศัพท์ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมด เพราะฉะนั้นหลาย ๆ อย่างมันก็จะเปลี่ยนไป มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีแต่มันจะน้อยลงจากที่เมื่อก่อนปีหนึ่งเนี่ย
อ่ะ
หลายร้อยเรื่อง
อืม
ทุกวันนี้ผมว่าต่อหนึ่งปีเนี่ยรวมกันทุกช่องอาจผมว่า
ยังไม่ถึง
ไม่ ไม่ไม่ถึงร้อยเปล่า
อืม เออ
เออเพราะฉะนั้นมันก็เปลี่ยนแต่แต่ว่ารูปแบบของงานมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย
อ่า
จากที่เมื่อก่อนมีเกณฑ์มันก็จะมีขอบเขตว่างานก็จะมีประมาณนี้แหละมันเลยนี่มากไม่ได้แต่พอเริ่มมีช่องต่างๆมากขึ้น มีของต่างประเทศเข้ามาของเราก็เริ่มเป็นสากลมากขึ้น
เออ
งานก็เริ่มจะโหดขึ้น
ค่ะ
แรงขึ้น
มาตรฐานมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ใช่
อ่า
มาตรฐานในการทำงานแต่ว่าในขอบเขตของศีลธรรมก็มินเมมากขึ้น
อ่า
อ่า
ระหว่างทางเราไปทำอะไรบ้างคะนอกจากงานในวงการ
เออมีอะไรรองรับไหมคะพี่แอนดริวนอกจากงานวงการบันเทิง
ก็มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆทำนั่นทำนี่อะไรไปอะครับ
ที่เราทำเองอยู่แล้ว
งานในวงการบันเทิงถ้าถ้าเป็นแบบ ก็มีความสนใจในการที่จะ คือเราก็พล็อตแล้วก็เก็บเกี่ยว นู่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆเมื่อจังหวะและเวลามันพร้อม
อืม
ที่มันจะไม่เครียดไม่เหนื่อยมากเพราะว่าทุกวันนี้ก็เน้นสบายใจเป็นหลักเนอะ
อ๋อ
แสดงว่ามันก็มีผลกระทบกับการ อย่างอย่างงานในวงการบันเทิงน้อยลงใดๆอย่างเงี้ยเราในฐานะนักแสดงมันก็ผลกระทบเหมือนกันใช่ไหมครับพี่นิว
ผมว่ามันไม่ได้กระทบแต่ในเมืองไทยนะครับในต่างประเทศในในแม้กระทั่งในฮอลลีวูดทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด จากที่เมื่อก่อนนักแสดงที่เขาเล่นภาพยนตร์เพียงอย่างเดียวเขาก็จะไม่เล่นทีวีเลย
อืม
ที่ต่างประเทศทุกวันนี้เขาก็ต้องเล่น
อืม
แล้วมันก็มาเปลี่ยนมาอยู่ใน ในแพลตฟอร์มอื่นๆอย่าง Netflix หรือว่าเยอะมากของต่างประเทศแพลตฟอร์มเขาเยอะมากของจีนก็มีเยอะ แล้วเขาก็ทำให้มันเป็นเหมือนหนังเลยคุณภาพเดียวกันแล้วก็
อืม
งบประมาณก็เยอะด้วย
อืม
แต่ว่าทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตกันหมด
อืม
ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยอย่างเดียวครับ
อืม
อืม แอนดริวอ่ะ
ทุกวันนี้เรียกว่าปรับตัวเข้ากับ เข้ากับยุคนี้ได้
ยุคสมัย
ผมว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวผมว่าประชาชนทุกคนก็ต้องปรับตัวกันมากใครไม่ปรับตัวก็
ค่ะพี่ดิว ค่ะ ค่ะ
อยู่ลำบากอยู่ลำบากแม้กระไม่ใช่งานนักแสดงอย่างเดียวงานผมคือใช่ครับทุกอาชีพทุกตำแหน่ง
เออ ทุกอาชีพอะเนาะ
ค่ะ
อืม
ในกองถ่ายแล้วก็ทุก ในตลาดในห้างทุกอย่างเปลี่ยนโครงสร้างกันหมด
อ่า
แล้วเราจะคาดหวังให้ ใครดูแลเราก็ไม่ได้ทุกวันนี้เพราะว่า ทุกคนก็เหมือนจะเอาแต่ตัวเองเป็นหลักเออ
อืม
อย่างอย่างในโซเชียลพี่แอนดิวที่ที่เล่นพี่แอนดิวเล่นแล้วก็มีแฟนๆเขาไปตามพี่แอนดิวมันมารับงานมาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
ไปตามหาพี่แอนดิ
มี
มีไหมมีแฟนๆตามหาไหมพี่แอนดิว
วกลับเข้าวงการ
มีครับมีครับ
ค่ะ แล้ว
มีวันนี้ก็มาครับ
ใช่
เออ
เรามีตอบตอบคอมเมนต์ตอบอะไรกลับไปบ้างไหมคะพี่แอนดริว
<laughs> ปกติผมไม่ค่อยตอบนะ
ค่ะ
อืม
เออ
ปกติผมไม่ค่อยตอบอะ
เออ
นานๆจะเข้าไปนานๆจะเข้าไปแบบ
เป็นไง
ไปกดไลค์กด
อ่า
อ่า
ตอบบ้างน้อยมากครับ
เวลามีคนเขาไปตามแบบว่าพี่แอนดิวกลับมาเถอะค่ะอะไรเงี้ยรู้รู้สึกยังไงบ้าง
แค่เขากดไลค์ก็ดีใจแล้ว
เออ
แค่เขามาคอมเมนต์ให้เราอ่านด้วยความแบบ
น่ารัก
ใช่ด้วยความน่ารักผมก็ขอบคุณน้ำตาจะไหลแล้ววันนี้มาหาเนี่ย
วันนี้มาหาด้วย
แต่พี่แอนดิวก็ยัง แลตัวเองเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไหมอ่ะ
พระเอกตลอดกาล
ตุ้ยขึ้นนิดนึงแหละ
นิดนึงลดได้ไม่เป็นไร
<laughs> กินแซ่บ
ลดได้ลด
เรื่องน้ำหนักมันลด
คือ
ได้
ได้
คือถ้าทำงานมันก็ต้องก็ต้องอีกอีกโหมดหนึ่งนะครับแต่ถ้าถ้าไม่ได้ทำงานเราก็ก็อยู่ปกติอะครับ
อ่า อ่า
อืม
อ่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือกลับมารับงานแบบ เต็มตัวแล้ว
ถ้ามีจังหวะโอกาสแล้วก็ทุกอย่างลงตัวก็ทำงานมันก็เป็นงานที่เรารักครับ
อย่างธุรกิจที่ไปทำอะไรคะ
นะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบเล็กๆส่วนตัว มีบ้านให้คนอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อเป็นแนวอสังหาอะไรไปใช่ไหมคะ
เล็กๆเล็กๆอย่าไม่จะพูดยังไม่กล้าเลยเนี่ย
เล็ก
<laughs>
เรียกว่าไปดูแลอสังหาส่วนตัว
ไปดูแล
ก็พอค่าอาหารหมาแมว
อ่า
พอค่าอาหารตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า
แสดงว่าพี่แอนดิวเก็บสะสมมาเยอะเหมือนกันเพราะว่า
อ่ะแล้ว
ผมไม่มีหนี้
รับรับงานชิว
ผมไม่มีหนี้ผมพยายามไม่มีหนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับผมไม่ผมไม่มีหนี้สิน
อ่า
แล้วก็เราก็อยู่แบบ บีบรัดมาตลอด
อ่า
<laughs> low profile แต่ว่ามันก็ไม่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องแบบมาจำกัดอะไรตัวเองเพราะผมก็อยู่แบบเนี้ยสบายๆมาตลอดครับ
ค่ะ
อ่า
ๆนะแล้วหลังจากนี้มีโปรเจกต์อะไรซุกซ่อนไหมไหมครับ
ที่อยาก
หรือว่า
เออ
หรือว่าพักก่อน
คือที่ผ่านมามันก็มี บางโปรเจกต์ที่เราก็
อยากทำ
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำหลังจากนี้ก็
อ่า
ถ้ายังถ้าในระหว่างนี้สถานการณ์บ้านเมืองอะไรหลายๆอย่างมันก็แบบพอจะไปได้เพราะที่ผ่านมามันก็ไม่สงบนะ
อืมอืม
ทำทำแล้วก็หยุดหยุดคนอื่นเขาก็ทำกันเขาก็ไม่สนใจแต่ผมก็ ผมก็อ่อนไหวกับอะไรแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อ
นะเราก็อ่อนไหวกับชายแดนอ่อนไหวกับอะไรไปด้วย บางทีจะทำงานหนึ่งมันก็ต้องใช้ความ concentrate เยอะครับแล้วมันก็จะต้อง ไม่สามารถจะไปดูแลอะไรที่เป็นภาระของเราได้มันก็ต้องทุ่มไปกับงานบางทีมันก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วย
แสดงว่าเป็นเป็นงานเกี่ยวกับเบื้องหลังป่ะคะพี่ดิวที่เราอยากทำ
หลายอย่างครับหลายอย่างคิดไว้หลายอย่างเดี๋ยวนี้ต้องทำทุกอย่างแล้วครับ
อ่า ค่ะ
ขายข้าวมันไก่ก็ต้องขายแล้วครับไปเสิร์ฟก็ต้องเสิร์ฟแล้วครับ
อ่า
ค่ะ
เออ
ใช่ครับครับ
ไม่มีเงินน้อยเนาะพี่แอนดิวเนาะ
ไม่มีเงินน้อย
ไม่แต่แต่ถ้าพี่ดิวไปขายข้าวมันไก่นี่ลูกค้าเต็มร้าน
ใช่ครับ
ค่าเต็มเลย
นะคะ
ถึงเวลาระหว่างรองานแสดงที่ต่างประเทศเขาก็ไปเสิร์ฟกันครับ
อ่า
อ๋อ
ไปทำรองเท้าไปทำอะไรก็ปกติครับ
อืม
สำหรับคนไทยก็ควรจะต้องมีแล้วล่ะ
ค่ะ อ่า
โอเค
โอเค
ได้
ขอบคุณนะคะพี่
โอเคขอบคุณค่
ครับผมขอบคุณครั
แอนดิว
ะ
บ
พี่ดิวขอบคุณค่ะ
พี่แอนดิวขอหนึ่งรูปนะคะหนึ่งสองโอเคจ้ะ